วิทยาศาสตร์กำลังตอบคำถามที่เคยเป็นแค่เรื่องของศาสนามากขึ้น ศาสนาเป็นฝ่ายแรกที่พยายามตอบคำถามซึ่งเราทุกคนสนใจ ทำไมเราจึงมาอยู่ที่นี่ เรามาจากไหน สมัยก่อนคำตอบแทบจะมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือพระเจ้าสร้างทุกสิ่ง โลกช่างน่ากลัว ดังนั้นกระทั่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แข็งแกร่งอย่างนักรบไวกิ้งเองก็ยังเชื่อในสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติ ดังเช่นฟ้าแลบ พายุ หรืออุปราคา ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ให้คำตอบที่ดีกว่าและแน่นอนกว่า แต่คนยังไม่วายที่จะยึดติดอยู่กับศาสนา เพราะศาสนาช่วยปลุกปลอบใจ และพวกเขายังไม่เชื่อใจหรือเข้าใจวิทยาศาสตร์ Stephen Hawking เคยบอกว่า เขาใช้คำว่าพระเจ้าในความหมายที่เป็นกลางสำหรับนิยามกฎธรรมชาติ ดังนั้นการรู้ใจพระเจ้าก็คือการรู้กฎธรรมชาติ เขาพยากรณ์ว่าเราจะรู้ใจพระเจ้าภายในสิ้นศตวรรษนี้ เรื่องหนึ่งที่ศาสนายังคงยึดครองอยู่ได้คือการกำเนิดของจักรวาล แต่กระทั่งไปในประเด็นนี้วิทยาศาสตร์ก็กำลังก้าวหน้า และในไม่ช้าน่าจะสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่าจักรวาลกำเนิดมาได้อย่างไร สตีเฟนบอกว่าเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ตั้งคำถามว่าพระเจ้าสร้างจักรวาลจริงหรือไม่ ซึ่งกลายเป็นประเด็นโต้เถียงกันไม่น้อย ผู้คนพากันขุ่นเคืองที่นักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดเรื่องของศาสนา แต่เขาก็ไม่ได้มีความปรารถนาที่จะบอกใครว่าควรเชื่ออะไร แต่สำหรับเขาการตั้งคำถามว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่นั้น ถือเป็นคำถามทางวิทยาศาสตร์ เพราะถึงที่สุดแล้วไม่มีคำถามใดจะสำคัญเป็นรากฐาน หรือน่าค้นหามากไปกว่าคำถามว่าอะไรหรือใครสร้างและควบคุมจักรวาล ตามความคิดของ Stephen Hawking เขาบอกว่าจักรวาลกำเนิดขึ้นอย่างฉับพลันจากความว่างเปล่าตามกฎของวิทยาศาสตร์ สมมุติฐานพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์คือนิยัตินิยมทางวิทยาศาสตร์ กฎของวิทยาศาสตร์กำหนดวิวัฒนาการของจักรวาลขณะมีสถานะแบบหนึ่งที่เวลาหนึ่ง กฎเหล่านี้พระเจ้าอาจเป็นคนกำหนดหรือไม่ก็ได้ แต่พระเจ้าไม่สามารถจะแทรกแซงเพื่อทำลายกฎเหล่านี้ได้ มิฉะนั้นพวกมันก็จะไม่เป็นกฎ พระเจ้าจึงเหลือแค่อิสระที่จะเลือกสถานภาพเริ่มต้นของจักรวาล แต่กระทั่งสถานภาพเริ่มต้นเองก็ยังดูเหมือนจะมีกฎ ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่มีอิสระที่จะทำอะไรเลย ถึงแม้จักรวาลจะซับซ้อนและมีความหลากหลายอย่างมาก แต่จะสร้างจักรวาลขึ้นมาได้คุณจำเป็นต้องอาศัยส่วนประกอบสามอย่าง ลองนึกว่าเรากำลังจะเขียนสูตรปรุงจักรวาล อะไรคือส่วนประกอบสามอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ในการปรุงจักรวาล สิ่งแรกคือสสาร สิ่งต่างๆที่มีมวล สสารมีอยู่รอบตัวเรา ในพื้นดินใต้เท้าเราและนอกอวกาศ ฝุ่น หิน น้ำแข็ง ของเหลว หมู่เมฆใหญ่ของแก๊ส แถบใหญ่เป็นเกลียวแห่งดวงดาว แต่ละแถบประกอบด้วยดาวฤกษ์ดังเช่นดวงอาทิตย์หลายพันล้านดวง ยืดยาวออกไปแสนไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนประกอบที่สองที่จำเป็นก็คือพลังงาน ถึงแม้จะไม่เคยคิดถึงมันแต่เราทุกคนรู้ว่าพลังงานคืออะไร เป็นบางอย่างที่เราต้องเกี่ยวพันด้วยทุกวัน เงยหน้าไปทางดวงอาทิตย์ คุณก็จะรู้สึกได้บนใบหน้า พลังงานผลิตโดยดาวฤกษ์ดวงหนึ่งห่างออกไป เก้าสิบสาม ล้านไมล์ พลังงานมีอยู่ทุกหนแห่งในจักรวาล ขับเคลื่อนกระบวนการที่ทำให้จักรวาลเป็นแบบพลวัต มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่จบสิ้น พอมีสสารกับพลังงานแล้วส่วนประกอบที่สามที่จำเป็นต้องใช้สำหรับสร้างจักรวาล นั่นก็คือพื้นที่ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล คุณอาจเรียกจักรวาลได้หลายอย่าง น่ายำเกรง สวยงาม รุนแรง แต่อย่างหนึ่งที่คุณเรียกจักรวาลไม่ได้ นั่นก็คือหนาแน่น เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนเราจะเห็นความว่างเปล่ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ครอบคลุมทุกทิศทาง กว้างพอจะทำให้คุณหัวหมุน ถ้างั้นสสาร พลังงานและอวกาศทั้งหมดนี้มาจากไหนกัน เราก็ไม่รู้จนกระทั่งศตวรรษที่ยี่สิบ คำตอบมาจากความคิดอันล้ำลึกของชายคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา เขามีชื่อว่า Albert Einstein ไอน์สไตน์นำเสนอสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่งว่ามวลสารและพลังงาน ส่วนประกอบสำคัญสองอย่างสำหรับการสร้างจักรวาล โดยพื้นฐานแล้วเป็นสิ่งเดียวกัน เหมือนสองหน้าของเหรียญเดียวกัน สมการอันโด่งดังของเขา E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง มีความหมายง่ายๆว่ามวลสารเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง และในทางตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นแทนที่จะต้องมีส่วนประกอบสามอย่าง ตอนนี้เราสามารถพูดได้ว่าจักรวาลมีส่วนประกอบเพียงสองอย่าง ได้แก่พลังงานและอวกาศ แล้วพลังงานกับอวกาศทั้งหมดนี้มาจากไหน คำตอบถูกค้นพบหลังนักวิทยาศาสตร์ทำงานอย่างหนักนานหลายทศวรรษ อวกาศและพลังงานถูกสร้างขึ้นมาอย่างทันทีทันใด โดยปรากฏการณ์ที่ตอนนี้เราเรียกกันว่าบิ๊กแบงหรือการระเบิดใหญ่ เมื่อเกิดบิ๊กแบงจักรวาลทั้งหมดก็ก่อกำเนิดขึ้นพร้อมด้วยอวกาศ และทั้งหมดก็พองตัวเหมือนลูกโป่งที่ถูกเป่าลม แล้วพลังงานและอวกาศทั้งหมดมาจากไหน จักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานได้อย่างไร และอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลรวมถึงทุกสิ่งในนั้น จู่ๆก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าเช่นนั้นหรือ สำหรับบางคนพระเจ้าจึงกลับมามีบทบาทอีกครั้ง พระเจ้าเป็นผู้สร้างพลังงานและอวกาศ บิ๊กแบงคือห้วงเวลาของการสร้าง แต่นักวิทยาศาสตร์บ่งบอกเรื่องราวที่แตกต่างออกไป ถึงจะเสี่ยงต่อการหาเรื่องใส่ตัว แต่ Stephen Hawking บอกว่าเราสามารถที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งสร้างความเกรงกลัวให้แก่ชาวไวกิ้งได้ เราสามารถก้าวไกลกว่าความสมมาตรอันสวยงามของพลังงานและสสารที่ค้นพบโดยไอน์สไตน์ เราสามารถใช้กฎธรรมชาติเพื่อระบุจุดกำเนิดของจักรวาล และค้นพบว่าต้องมีแค่พระเจ้าเท่านั้นหรือจึงจะอธิบายกำเนิดของจักรวาลได้ ความลึกลับอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของบิ๊กแบงคือการอธิบายให้ได้ว่าจักรวาลอันยิ่งใหญ่มหาศาลของอวกาศและพลังงานเกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้อย่างไร ความลับอยู่ตรงหนึ่งในข้อเท็จจริงอันแปลกพิสดารที่สุดเกี่ยวกับจักรวาลของเรา กฎของฟิสิกส์เรียกร้องการมีอยู่จริงของสิ่งที่เรียกว่าพลังงานลบ ยกตัวอย่างเป็นกรณีเปรียบเทียบง่ายๆ ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ต้องการสร้างเนินเขาบนพื้นที่ราบ เนินเขานั้นเปรียบเป็นจักรวาล ในการสร้างเนินเขา คนคนนั้นต้องเริ่มขุดหลุมในพื้นที่ราบแล้วใช้ดินจากหลุมไปสร้างเนินเขา แต่แน่นอนเขาไม่ได้แค่สร้างเนินเขา เขายังทำให้เกิดหลุมอีกด้วย เปรียบเป็นด้านลบของเนินเขานั่นเอง ดินที่เคยอยู่ในหลุมตอนนี้กลายเป็นเนินเขา ดังนั้นทุกอย่างจึงสมดุลกันอย่างสมบูรณ์ นี่คือหลักการเบื้องหลังการก่อกำเนิดของจักรวาล เมื่อบิ๊กแบงทำให้เกิดพลังงานบวกอันมหาศาล มันได้ก่อให้เกิดพลังงานลบมหาศาลเป็นปริมาณเท่ากันด้วย เช่นนี้บวกและลบจึงรวมกันเป็นศูนย์เสมอ มันเป็นกฎธรรมชาติอีกข้อหนึ่ง แล้วทุกวันนี้พลังงานลบทั้งหมดไปอยู่ที่ไหนกัน มันอยู่ในส่วนประกอบที่สามของสูตรปรุงจักรวาลค่ะ มันอยู่ในอวกาศ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ตามกฎธรรมชาติเกี่ยวกับความโน้มถ่วงและการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นกฎเก่าแก่ที่สุดข้อหนึ่งของวิทยาศาสตร์ ตัวอวกาศเองเป็นที่เก็บพลังงานลบขนาดมหาศาล มากพอจะรับประกันได้ว่าเมื่อทุกสิ่งรวมกันแล้วจะเป็นศูนย์ เมื่อเรารู้แล้วว่าบวกกับลบรวมกันเท่ากับศูนย์ ทั้งหมดที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือค้นหาว่าอะไรหรือใครจุดประกายให้เกิดกระบวนการทั้งหมดนี้ อะไรทำให้จักรวาลปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน Stephen Hawking กล่าวว่าคำถามคือจักรวาลกำเนิดโดยพระเจ้าด้วยเหตุผลที่เราไม่สามารถจะเข้าใจหรือถูกกำหนดโดยกฎของวิทยาศาสตร์ผมเชื่อข้อที่สองคุณอาจเรียกกฎของวิทยาศาสตร์ว่าพระเจ้าก็ได้แต่ไม่ใช่พระเจ้าเป็นตัวเป็นตนที่คุณสามารถพบเจอและสอบถามได้ แต่ถ้าพระเจ้าแบบนั้นมีอยู่จริงผมอยากถามพระองค์ว่าคิดทฤษฎีที่ซับซ้อนอย่างทฤษฎี เอ็ม ซึ่งมี สิบเอ็ด มิติขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว